สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง พากันเข้าป่าเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เจ๊นาวเพิ่นอยากมาหาหน่อไม้ เพิ่นหมานแล้ว
กำลังมา
อยากมาหาหน่อไม้พี่น้อง เพราะว่ามันคืออะไรได้พี่น้อง
นี่ นี่
นี่ โอ้ โอ้ย ขาวเด้อ
ขาวเด้อ
กาใหญ่บ่กะ
เด้นี่ ซ้ำด้ามเสียม เออ บ่ซ้ำนี่แหละ ตะปูดมันนี่แหละ บ่แม่นเนาะ มาแล้ว โอ้ย มาแล้ว
ตะปูด หาหน่อไม้ยามมันนี่นั่น คันได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง เพราะว่ามันค่อนข้างหายาก อึดพร้อมหน่อไม้อะ
มันอึด ให้เขาน่ะซับมันแล้วนี่ไป
ไป
ไป
นี่
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
บ่ได้หลายก็พอใจแล้ว ได้ตะปูด
พอใจแล้ว ได้ตะปูดหนึ่ง นี่ เอามาโชว์สิ
อุ้ย เลยเฮ้ย ปลายมันนะ มาแล้ว
ครั้งแรกของปีในการหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาอีก
บ่แล้วก็ เออ พอดี
เอาไหม ข้าวนี่
และแล้วเอาข้าวใส่ โอ้ย ทั้งบักม่วงทั้งข้าวไปเลย เสบียง แหนงมันก็เอาเด้อพี่น้อง นี่ ซ้ำนี่แหละ
ตะปูดน้อยอันนี้มันนอนลอยออกมาเลย
ใช่
ซับมุ่นไปแล้ว
เออ เขาซับมุ่นเบิดแล้ว
เสียมคือ
ข้อยก็ได้อยู่พี่น้อง ได้น้อยหนึ่ง นี่เด้ ของข่อย
ฉันแล้วจังว่าถือเอาเกือบวุดนะ
เสบียง <laughs> มื้อน่ะอาจเพิ่นมาได้สองสามตะปอดบ่ มื้อนี้บ่าวเอื้อสิลองเบิ่งพี่น้องกับเจ๊นาว ว่าสิหมานบ่ มื้อน่ะเอื้อยซี
มาบ่
ลีโอ เฮาฮักกันเด้ เอื้อยซี ลีโอ เขาเจ้าสะอีหลีพี่น้อง สะแฮง แบบ จักสิว่าแนวใด ทั้งจูดทั้งสะ <sighs> พอแล้วพี่น้อง อยู่เทิงพู้น แหนง นี่ พอดี
เออ จักหน่อยก็ได้แกงแล้วคะแนน
เนาะ เออ สมมัน ลาวว่าเขาได้อีหลีได้ลาวว่า เอาเสาะเบิ่งดูนี่ หม่อง เออ หม่องเขาบ่เสาะนี่ นั่นแหละ คืออยู่บ่เด้
มันแม่มันบ่ได้อยู่ในนี้
นี่ เทื่อว่ามันขึ้นมาแต่ทางพื้น
มีแต่ไม้ตาย มันต้องเฮียงแม่เขียว
ๆ เอาไปต่อ พอแล้วพี่น้อง สิบ่มุ่นบ่ ค่อยสับนี่ โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้อง มันสับบ่ได้ มันคาไม้ หักเอาโลด นี่ นี่เด้ งามเลยพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ กล้องก็มีโฟกัสให้เลย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว อุ้ย หน่อไม้นะ เห็นอยู่บ่ทุกคน ทั้งสับทั้งถ่ายนะฮะทุกคน เสียมกับเสียมบ่เข้า เสียมกับเสียมหล่อน โอ้ย นี่ เป็นอะไรแท้ นี่ โอ้ย แมงบ่นี่ หน่อไม้แมง แมงตัวใหม่พี่น้อง แมงหลายแล้วก็บ่อยากเอาเนาะ ย่านมันบ่แซ่บ นี่แหนงมัน ใส่ ปู๊ย อ้อยเอ้ย ได้หน่อขาวแล้วเด้อ ป้าหมานเลยพี่น้อง
หมานๆ พี่น้อง หมานๆ
มันซุ่มเนาะ ก่อนนี้เขาบ่ได้เซาะมัน
เอ้ย เอ็งเฮ็ดจ้อยโลด
โอ้ย มันไกลโพด มาเด้อพี่น้อง มาหาหน่อไม้ยามนี้เด้อ คันผู้ใดได้หน่อไม้ยามนี้ถือว่าหมานสุดๆ แล้วพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน่อไม้แซ่บ
เดี๋ยวเอาออกสิว่าอ่อนโพด
เป็นหน่อไม้แซ่บ เป็นหน่อไม้หายาก
แมงบ่จักเคย
จักแมงไม้คือแซวๆ อยู่
เนาะ บ่แม่น เอามันเบี้ยมาทางนี้ค่ะ ได้บ่
สับอ่อนหลายอ้อยให้ ยัง
หันหลังใส่ได้นี่นะ หันข้าง
เออ สิขาดแล้วนะ สิขาดแล้ว สิขาดแล้ว อาตี พวกเธอไปหาจังใดจังบ่ได้ เบิ่งแน่หน่อไม้ นี่ นี่ นี่
บ่ได้แมงนะเฮ้ย
ไหนเอามาโชว์ดิป้า โอ้ย ขาวใจหายพี่น้องเอ้ย คักอีหลีหลอ
มา มา
มาเด้อไอ้ต้อย คันเบิ่งคลิปก็ได้
ได้หมกหนึ่ง
โอ้ย ไปหาก่อน ก่อนก็อยากได้หน่อขาว ใช่ เอามาโชว์กล้องแหน่จักบาท อยู่ไกลพี่น้อง ลงบ่ได้ เซาเมื่อยหรือว่าแนวใด
<laughs>
มันปิ้นหลังมาใส่เด้
เออ ได้แต่ยอดมันก็เอา หาหน่อไม้ใหญ่บ่มีแล้วพี่น้อง นี่ยังบ่ทันได้สึกช่วงมันบ่ ใส่ เออ ขาวอยู่ โอเค ได้หลายคำเติบ <laughs> เพราะว่าหน่อไม้ยามนี้มันหายากเลยพี่น้อง เออ แซ่บแท้ใดหน่อไม้ยามนี้นะ จักมันเป็นอีหยังได๋ เออ
นี่อันหนึ่ง
อยู่ลุ่มพุ้น เอ้า เห็นอยู่บ่พี่น้อง
ได้แกงแล้ว
ได้แกงละ ยังไม่เห็นเลย
เอ้า
เอ้า
นี่
เอ้า สับ
นั่น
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 นี่ กล้องก็ได้บุบบับบุบบับ อ๋อ ตัวมันเห็น โอ้ย ผู้ บักใหญ่หนึ่งนะ โอ้ย
จักอีหยังจังว่าหน่อไม้โดก็บ่เอาบ่อ้อย
เนาะ โอ้ย โอ้ย หน่อไม้น่ะเขียวลุ่มๆแล้ว ตั้งเฮ็ดเกเดอยู่
น่ะเบียดๆกันอยู่ นี่ตัวเองเห็นนะเอื้อ
เออ โอ้ย สิซูมเบิ่งของอีป้าพี่น้อง
คันสิเป็นของเฮาก็มานอยู่นี่
เนาะ
นั่งคกมกอยู่
โอ้ย กล้อง
โอ้ย
โอ้ย เขาบ่เอาหน่อไม้เขียว เขาเอาหน่อไม้ขาว
เออ แม่น แม่น แม่นอยู่ แม่นอยู่
ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว มันๆ บาดนี้ นี่ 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 ดังอวด
เฮ็ดให้มันดังคืออ้อย นี่ โอ้
เอา งัดออกมา ดี ได้แล้ว
อาจมันบ่เห็น เอา เอา
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดพี่น้อง
มันโป่งตั้งแต่อาจมาพุ่นนี่นั่น
เนาะ
เออ
อุ้ย อาจก็เวซีบ่ได้ เอามาหาพี่น้อง มื้อนี้หมาน หมาน หมานทุกคนนี่ โชว์สิ อ่ะ สับให้แน่ผู้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่เฮ็ดคูลูอยู่ก็บ่มีผู้เอา
มานั่งขาตัวนั้นนี่น้อย มันสิปีนขึ้นมาในนี้แบบว่า สอง สามตัวบ่เอื้อเห็นอีก
สามตัวเฮาเห็นนี่ จุเพิ่นเซาะตามข้างนั่นสิเว้า เดี๋ยวจุเพิ่นโชว์กัน จุเพิ่นโชว์กัน
ได้แกงแล้ว
มาซับให้บ่เอื้อกัน แป้นปลายปุลุปุลีอยู่
เออ บ่ตัวนี้ไป
เห็นแล้ว
ใหญ่บ่
นี่เจ้าเบิ่งของบ่เอื้อน่ะเนี่ย
ดำคือลือ
นี่ เขาเซาะเบียดเบียดอยู่นี่
เออ เพราะว่าเขาบอกว่าหน่อไม้
สงสัย
แม่น
ของปลอมบ่
เขาก่าย เขาก่ายหน่อไม้ นี่
เสาะได้หน่อไม้กูโดน
อุ้ย นี่พี่น้อง หน่อไม้
แซ่บ เขาบอกหน่อไม้ดำ
หน่อไม้ไหม หน่อไม้ยามแล้ง เนี่ยนะอ้อย เห็นอยู่ สอบมึงดูป้า สอบมึงดู สอบมึงดู คือบ่จัก แต่ตัวนี้เขาก็ยังบ่เอา
เว้าเนี่ยตัวแปลนไปนะเฮ้ย
ตัวดำคือลือเขายังบ่เอา ม่วนเลยพี่น้องบัดนี้ สิคือๆ ได้เหรอเนาะ เบิ่งเอาแหนงมันก่อน นี่แหนงก็มีอยู่เทิงพี้
แสดงเขาอยากได้แต่หน่อขาวมา
หน่อขาว แหนงมันเขายังบ่เอา
มันป่งตั้งแต่อาดมาพุ้น
อาดเอ้ย ยังจะบ่เอาหน่อไม้บ่ ปาไว้ละได้ แหนงมันนี่ส่ำนี้ก็พอดีแกงแซ่บ โอ้ย เป็นตาสิตก ขาเลาะกลับก็ยังได้อยู่เด้เนาะ <laughs> ได้แหนง ขากลับ เพราะว่าเขาหาลัด เขาได้จนครึ่งกะต่า บ่ได้ถ่ายเขาเจ้า เฮาก็อวยเท่านั้นแหละเนาะ มานบ่
เมื่อย
<laughs> สามคนจังพอแกง
จนบ่นับผู้ที่สามนี่
<laughs> ไปไปไป เลาะลง ป้า นี่พี่น้องหน่อไม้ นี่ แล้วก็นี่ ความฮ้อนมันแปลไปนี่ไข่ โอ้ย มีแต่แหนง มาเบิ่งเด้อพี่น้อง สิหักเอาแหนงมัน อึบ เจ้าหาลัดเนาะ อึบ นี่ โอ้ อันหนึ่ง เขาเจ้าหาลัดพี่น้อง ซั่นก็สิได้อยู่ เขาเจ้าลดได้จุดครึ่งกะต่า เสียดายจังเลย เออ เออ โอ้ เฮ้อ <laughs> พี่น้อง ตะปูดมันสามอัน อยู่นำกันเลย หากตอนสับบ่ได้ถ่ายพี่น้อง มันยาก มันอยู่สูง พู้น ไป ไปลุ้นต่ออีกพี่น้องเอ้ย ไอ้ใส่กะเห็นแต่แหนง นี่ แล้วก็นี่ อยู่เทิงอีก หมู่ละได้หน่อ บ่ได้หน่อ พี่น้อง ข้อยได้แต่แหนงมัน น้ำเกาะ ทรมานเหลือเกิน อยู่เทิงอีก เดี๋ยวเอาเสียมเกาะเอาตอนนั้น บ่กินกะย่าดอกหน่อ สิกินแหนงนี่ นี่ เบิ่ง คือเอายากแท้ ทางนั้นก้นแมงขนูนล่ะ นี่ ก้นแมงขนูนใส่แกงหน่อไม้แล้วทางนั้น ซ่อนบ่ ว้าย คือหมานแท้วะ ได้แต่แหนงพี่น้อง ส่องเบิ่งก่อน ตัวนี้บ่ออก ตัวนั้น มดแดงกัด เอาโลด ทางนี้สิเอาหน่อไม้ มีแต่แหนงทางนี้นะ เขาเจ้าบ่ลงมาละ เขาเจ้าบ่ได้ โอ้ย ตัวนั้นยากพี่น้อง เอาเสียมเกาะเอาก่อน มดแดงกัดข่อย มดแดงกัดข่อย ก็ได้ส่ำนี้แหละทุกคน ได้สิน้อย แล้วก็สิก้นอันแมงขนูนพี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม หก ได้แล้วหนึ่งตัว อู้ บ่ซ่อนเลยอาอ้อยเอ้ย บ่หมานคือเจ้า คน อาอ้อยเพิ่นบ่ให้เบิ่ง <laughs> อันนี้ของบ่าวเอื้อ อันนี้ของเจ๊นา โอ้ย งามดี
ได้เท่านั้นเหรอเฮ้ย
นี่ เอ้า แกงสมปุกสมปุใส่กัน โอ้ ได้มาจากเต็มกะต่าเนาะพี่น้อง
นี่ก็เต็ม หมากอื้อใส่
เออ หมากอื้อเจ้าน่ะคือดกกะด้อกะเดี้ยแท้
ที่มึงเอาขี้หมูมาหด
เออ นะ ก็บ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย สองอ้ายน้องก็เต็มกะต่าน้อย <laughs> สิแกงแซ่บๆ มื้อนี้ คิดอยาก ยังสิเลาะต่ออยู่บ่เมือบัดนี้
เมือแล้ว
ไปเมือซะ
ไป บ่ได้มีอีหยัง
กำลังพากันอวยเมือพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ส่ำเนี้ยแหละ สู่ผู้สู่คน
ส่วนได้กะต่า
นี่
โอ้ บ่ได้
บ่ได้
มันก็ปีนแล้ว นี่เด้
ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกัน บ่สู่ผู้สู่คนพากันหาหน่อไม้สามกะต่า แต่ว่ารวมๆ ใส่กันแล้ว <laughs> ได้กะต่าเดียว <laughs> เดี๋ยวมื้อเฮาก็สิเมือแกงใส่หมากอื้อ ใส่ยอด แล้วก็ใส่จุดจี่ ใส่แมงขนูนเนาะ คือสิแซ่บฮ้าย ฮะ
ยังบ่มีแต่อึ่ง
อันใด อึ่ง
เอาตัวสับ ตัวคือบ่เอา
เฮ้อ เอาที่แม่ไข่ได้นะ เออ ไปพี่น้อง สบายดี
สบายดี
พอได้กินอยู่
ชนะ
ไปบ่เหี่ยดอก